สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ นี่โอ้ย ชิดจองแล้วนะคะ ต้นกฐินนะคะเอา
จองนะคะ
จองด้วย2,000นะคะ
จองไว้แล้ว2,000เด้อต้นนี้เด้อ
ตอนแรกว่าจอง1,000นะคะ
ต้นนี้จองก้อนมู
คิดไปคิดมานะคะ จอง2,000หนองแสงนะคะหนองแสงจอง
อุดรหนองแสงนะครับ
อุดรหนองแสงนะคะ วัดป่าแสงทองนะคะ
อันนี้ติดยอดไปแล้วเด้อลุงเด้ออันนี้อุดรเด้อ
อุดร
หามเปลี่ยนนะต้นนี้เด้อ ลุง
เปลี่ยนมาได้แล้ว
หามมาเปลี่ยนของเพิ่นนี่เพิ่นติดยอดไปแล้วนี่
ติดจองไว้เลยค่ะ2,000
เอาผู้ใดอยากเห็นผลหน้าบ้านต้นนี้เด้อ
จ้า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 
ฮะ
เลขไหนมีเลขเขียน
อ๋อเลข
ไม่เลขตรงนี้ตรงเสา
986
นี่ตรงเสา
โอ้ตรงเสาบ่ตรงเสาบ่ได้ล่ะ
เบอร์ไหน
เบอร์
ตั้งแต่เลขเดียวกันแล้วนะมันอะไร7 บาท มันอะไร7 บาท
อ๋อ
เริ่มแล้วนะคะ
ลงอันนี้นะครับจองกันนะครับต้นนี้นะครับ
2,000ครับ
เปิดหัวไป2,000นะครับเด้อ
2,000 บาท
อันนี้อุดรครับอุดรครับ
เขียนชื่อไว้เลย
อุดร
เขียนไว้ไม้ไว้ไม้ไว้
เขียนไว้เขียนไว้
เต็มมาเออยืนได้ยืนได้ยืนไม่จริงไหมครับ ยืนไม่จริงไหมครับผม
แอดชิดนะคะ
จับหำบีบหำจับบาท
ต้นกฐินไว้แล้วนะคะ ต้นนี้นะคะ
นี่นะคะจองด้วย2,000เลยนะคะ
จะไปทอดถวายที่วัดหนองแสงนะคะ
แสงทอง
แสงทอง
วัดแสงทอง
อยู่อำเภอหนองแสง
อยู่บ้านหนองแสง
โอ้โหสวยงามมากเลย
ตำบลหนอง
บ้านหนองแสงตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดหนองแสงรหัสไปรษณีย์หนองแสง
ทำไมถึงหนองแสงตลอดล่ะคะ
ทำไมต้องรหัสหนองแสง
รหัสหนองแสง
วัดป่าแสงทอง
วัดป่าแสงทอง
โอ้ยมีลงท้ายด้วยแสงตลอดเลยนะคะ
เปิดหัว
อันนี้ปัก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 ตั้งต้นไว้แล้วนะครับ แล้วก็ของลุงอีกแบ่งร้อย10,000
สงสัยวัดแสงทองนี่คงจะได้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนเนาะ
ไอ้บ้าแล้วครับผมเอามาคูละพันเร็วๆปักไว้เร็วๆเดี๋ยวเพชรบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันบุญกฐินบุญใหญ่อย่าเสียมาก่อขาไว้
ตัดเลขศูนย์ออกได้บ่ เอาเลขศูนย์
มาพอดีมา1,000นะ
มาโอ้มาพัน
เนี่ย
โอ้ชิดบอกว่าเอามาเขาร่วมกันเด้อ1,000ว่าซั่น
โอ้บุญละพันบุญละพันยูทูบเบอร์เข้านี่
ตอนนี้กำลัง
ปักเงินกันนะเนี่ยต้นละพันละพัน
ต้นละ100แล้ว
เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ อ้าวสองต้นนี้ยังไม่มีใครจองเลยนี่อ้าวโอ้มาจองเลย
พี่เพิ่นปักใส่เหรอพี่ โอ้โอ้โอ้ทั้งพี่โอ้
ใบเขียวมีแต่ใบเขียว
โอ้ที่จองต้นไหนล่ะ
เพื่อนไหมเฮ้ย
เอาใส่เสื้อเขียวเราก็ต้องใส่สีเขียวตัวไอ้ จากต้นเก่าต้น
อ้าวอันนี้ต้นฮักจองบ่
เปล่าไม่ได้จอง
อ๋อไม่ได้จอง
ไม่ได้จองแค่ทำบุญธรรมดาเฉย
จ้า
อะไรก็มีหมด
โอ้ง่ายมากเลยเนาะแค่
1 2 3
หยิบ
4 5 6
ใบแดงหรือว่าใบม่วง
เก่าวัดเลยเด้อเก่าวัดเก่าต้นเลยเด้อ
8
เฮ้ยเอา
โอ้มันได้จองเก่าวัดเก่าต้นเลยเนาะ
ทำบุญเราอย่าให้ตัวเองลำบาก
ครับไม่ลำบากครับลุง
เราทำให้เรามีความสุขได้บุญต่อโชคต่อดวง เข้าทางนี้นะคะเข้าทางนี้ได้เด้อ
เข้าทางนี้นะคะได้นะคะ
ปักเด้อ
กลางตรงกลางได้
ว่ามันที่มันแคบเลยทำอย่างนี้ให้
ชั่นของทีวีสกินแล้วก็มาดิพีทนะครับที่
ครับ
ติดนะครับ
เอาไป20ก่อน
เอามาปักอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ไม่มีเลยพี่
อ๋อจะแลกที่แอดมินมีถึง100ไหมคะ
5 6 7 8 9 9พอดี
9พอดี
นะครับ
มีแต่ตัว
ด้วยปังนะฮะ
โอ้ก็ต้องขออะไรอ่ะ
ถือนะสวัสดีค่ะ
มีเลยนะเขาบอกว่าอุ้ยยายฮันนี่ใช้ทีวีสกินแน่นอนนี่เออ
ถือกันไม่มี
อยู่หน้าบ้านที่อยู่ด้วยกันเหมือนญาติมิตรเหมือนสหาย
แต่ว่ามันก็พวกนี้มันจะเจ๋งกว่าตัวนี้นะ
หนักนิดเบาหน่อยก็ธรรมดาไม่ต่างจากลิ้นกับฟันนะอยู่ใกล้กันมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้เป็นสัจธรรมเป็นสิ่งที่ทุกคนสัมผัสได้คอยกับผู้นึงนะเด้อบ่ค่อยมักคนมาเว้ามาว่ากระดองนะแต่เนื่องด้วยที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันนะครับเราต้องพูดคุยนะให้เข้าใจกัน
มีไอ้ก็เรื่องมากับข้างนี้เลย
ทำบัตรครับทำบัตรติดครับอ๋อไม่ใช่ทำบัตรไม่ใช่ออกบัตรประชาชนให้เหมือนอำเภอเลยทำบัตรเป็นทำบัตรตัวแทนบริษัทต่อไปก็จะมีรหัสต่อไปก็อาจจะมีประกันสังคมดูแลตัวแทนตอนนี้ให้แอดมินไปก่อนทำแล้ว ทำให้แอดมินต่อไปก็จะทำให้ตัวแทน ว่าไงคะเขามาแล้วบอก ทำหน้าตาตื่นมาเอา มามุดเข้าอย่างนี้แทนที่จะเข้าทางโน้นปะดา เขาทำให้เข้าทางเดียวนู่น ต้นมันแคบๆโอ้ เข้าทางโน้นปะดา ฝั่งโน้นนะครับ ลูกค้ามาแล้ว เข้าตรงนั้นสาธุ โอ้ ออดี้ไม่ดีปัง ปัง
ปังมาก ยกทีปวดหลังเลย
ซ่อนเด้
ดูคนปังนะฮะ
เห็นไหมพอมีคนเอากล้องไปจ่อก็รู้สึกว่า ความมั่นใจหายไป
ความมั่นใจหาย
โอ้ยหายไปหมดเลย อิดเมื่อยบ่สิ
เมื่อยยังครับไอ้
ไปดูยังโอ้ยทำบุญ20 บาทได้รับ2 ล้านอาสาธุ2 ล้านบาท20 ล้านบาท9 ต้น
20 ล้านบาทโอ้สาธุอนุโมทนานำเด้อ แม่ดากกอกนะครับขอให้ยอดปังๆเด้อแม่เด้อ
โอ้ยวัดป่าแสงทองมาอีกแล้วโอ้ยสาธุ20 ล้านบาท วัดป่าแสงทองนะครับ
แรงมากวัดป่าแสงทองกัน
วัดป่าแสงทองแซงทางโค้งเลยโอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
มือไปถวายให้มันหลายกว่า 2,000 เด้อมือไปถวาย